นี้นะคะ
โอ้โห โชคดีมากๆเลยนะครับผม
ดีใจด้วย 20 บาท
ดีใจด้วยครับ Panasonic ด้วยนะโอ้โหนี่ของแพงเลยนะฮะ ลงทุนแค่20ดูสิครับถ้าใครโชคดีนะครับผมนี่ได้ไปเลยนะฮะ
เดี๋ยวขอสัมภาษณ์พี่เขาหน่อยดีกว่าว่าเขาซื้อไปกี่ใบซื้อไปกี่ใบคะ
ต้องสัมภาษณ์เลย
200 บาท อ๋อ200บาทเท่านั้นเอง
ขอซื้อแค่ 200 บาทเป็นการลงทุนที่โอ้โห
10ใบเองอ่ะ
คุ้มค่ามากจริง
นี่ใครซื้อถึง10ใบนะคะถ้ายังซื้อไม่ถึงก็ลองซื้อให้ถึง10ใบเผื่อว่าจะได้บ้าง
ทีวีออกแล้วนะครับผม
ยังมีตู้เย็น
ยังมีอีกหลายเครื่องฮะ
ค่ะ
มาลุ้นรับกันนะครับผมแค่20 บาทฮะ
มากมาย
มาร่วมมาช้อนไข่นะครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ ช้อนไข่ด้วยกันนะคะ20 บาทเองค่ะ
น้องๆตรงนี้เขายืนถ่ายรูปไว้อยู่ไปเชิญชวนเขามาเร็วๆ
โอ้ยถ่ายฟรีไม่ได้ครับต้องมาครับ
ใช่ค่ะใบละ20 บาทนะคะเดี๋ยวให้ถ่ายรูปคู่เลยอ่ะเดินมาตรงนี้เร็วๆ
มาร่วมกันทำบุญนะจ้า20 บาทจ้าช้อนไข่
นี่น้องเขาเขินน้องเขาเขิน
สำหรับคนที่เดินผ่านไปผ่านมาอยู่หน้าบูธโรตัสนะจ๊ะไม่ว่าคุณพี่จะเดินเข้าก็ดีหรือซื้อของ
โอ้ยขอบคุณมากครับ พี่ครับพี่ครับ take care หน่อยฮะ
คนละใบสองใบนะคะขอสลากให้น้องหน่อยค่ะ
จ้า แวะๆเข้ามาในบูธโรตัสกันก่อนครับ จ้าแล้วก็มาพิสูจน์แวะๆเข้ามาสัมผัสสินค้าดีๆจากโรงงานโรตัสกันก่อนจ้า
ขอบคุณมากครั บ นี่ไม่ได้มีดีแค่หน้าตานะฮะจิตใจดีด้วย
และโดยเฉพาะคุณพี่ที่ชอบสินค้านาทีทองในบูธโรตัสของเราไปที่ท่านดูด้วยนะจ้าช่วงนี้นาที
ขอบคุณมากคร
ขอให้ได้
ทองในั
บ
ตู้เย็นนะจ๊ะ
บูธโรตัสของเราได้เกิดขึ้นอีกแล้วจ้าสินค้ารอบนาทีทองก็มีชุดกระปูผมพนมนะจ๊ะ
ขอให้ได้เกรด A นะจ๊ะ
ตอนนี้ใครอย่าสบตาเรานะคะ
ที่วางอยู่เชล ด้านในบูธโรตัสสุดๆเลยจ้าเชลยาว
20 บาทจ้า20 บาทจ้า
เลยจ้า ชุดกระปูผมพนมนะจ๊ะขายตามห้างสรรพสินค้าทั่วไป
ช้อนไข่กันครับ ลุ้นรับรางวัลกันนะครับเมื่อกี้รางวัลใหญ่ออกไปแล้ว
ชุดละ 3,999บาท โรตัสของเรามารอบสุดๆอยู่ที่ชุดละ
ทำไมต้องพูดหนึ่ง รางวัลใหญ่คืออะไร
ลืมลง
1,699 บาท
ลืมพระเอก
1,699 บาทโรตัสของเรายังไม่พอจริง
รางวัลใหญ่ออกไปแล้วนะจ๊
หมดเรียงเลย 20 บาทเท่านั้นนะคะ
นะจ๊ะ จัดนาทีทองให้เลยจ้ะ
ะ
ซื้อชุดกระปูผมพนมตอนนี้1
สลาก
มาช้อนไข่กันครับ
ชุด รับหมอนโรตัสฟรี2ใบซื้อชุดกระปูผมพนมที่บางเชล
20 บาทครับ20 บาทครับ
ด้านในพุทโรตัสสุดๆเลยนะจ๊ะ1ชุด
20 บาทค่ะ 20 บาท
รับหมอนโรตัสฟรี 2 ใบ
20 บาทจ้าช้อนไข่รับรางวัล
คุณพี่ซื้อ2ชุดคุณพี่มีสิทธิ์รับหมอนโรตัสฟรีถึง4 ใบเลยนะจ๊ะ
รางวัลเยอะครับในงานรางวัลเยอะนะฮะ
ถึง 4ใบเลยจ้ะสำหรับคุณพี่ที่กำลังจะซื้อมะปูขนาด6ฟุต
20 บาทค่ะ
5 ฟุต 3 ฟุตครึ่ง
เร่เข้ามาเร่เข้ามา
จะถ่ายรูปใช่ไหม
ซื้อ 1 ชุดแถม1ชุดซื้อ2 ซื้อ
20
พี่ครับ
3
บาทนี่
ถ่ายรูปแล้วต้องซื้อด้วยนะครับ
ถ่ายรูปที่แถมสลากด้วย
ขนาด6ฟุต5ฟุตซื้อ
ถ่ายกี่
เอาไหมครับเอา
1 แถม
คน
ไหมครับ
1เลยนะจ๊ะสินค้ามีจำนวนจำกัด
20 บาทเองครับ
หมด
ถ่ายคน
ผม
แล้วหมดเลยเพราะว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของงานกาชาดสวนอัมพรนะจ๊ะ
เดียวหนึ่งใบ น้องเขาจะถ่ายรูป
20 บาทจ้าช้อนไข่จ้าช้อนไข่ภายในงานลุ้นรับรางวัลนะจ๊ะ
เป็นวันสุดท้ายของงานกาชาดสวนอัมพรนะจ๊ะ บริษัทโลตัสของเราก็นำสินค้ามาเติมเลยนะจ๊ะมีเท่าไหร่เราก็จะจัด
คน เม ตร
ทีวีสีเมื่อกี้ออกไปแล้ว
มาสีทอง ลดเรท แจกแถมให้เหมือนบูธหรือจะ